กุสุมานะครับ นี่ละแม่นงาม นี่นะครับ แมนชัยสตูดิโอนะครับ
ทีมงานของเรานะครับ
โยกไปรถโยกหา
โอเค
ดินเหรอ
พร้อมแล้วครับ ม็อก
น้องม็อก
หุ่นดีครับผอมมาก <laughs> หุ่นดีมาก
สวัสดี 24ท่านครับผม
ได้บ่
ได้ไหม
แบตจะหมดแล้ว
10 10 10
10 10 10 สองตัวด้วยนะ
น่ารักครับขอบคุณมากครับ ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ
น้ำทิพย์สวยจังเลยค่ะใบเฟิร์นนะครับ
มึงเย่มือเบียด
นักดนตรีเราสวยกว่านะครับเขาว่าอย่างนี้ครับ <laughs>
เปิดได้บ่
มือพินนะครับ มีแฟนคลับมือพินไหมเนี่ยน้องโฟน
เป็นกับเป็นรถได้ลูกสองแล้ว ลูกเขาไปแย่แล้ว
มือพินของเรานะครับ
มือพินโยกเนี้ยเต้นเนี่ย
พร้อมไหมเนี่ย เอาไปหมอก
เปิดได้บ่เพียงอ่ะ
หมอก เอา
มุมใหม่
ไม่แต้ม
หามุมมันทางนี้
จะต่อยมันเลย
เปลี่ยนมุมใหม่เลย
เป็นอย่าง
ไปอยู่ทางนู้นได้ปะ
คุณแม่นยิ้มดูคุณแม่นยิ้มยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องตัวนะยิ้มใส่กล้อง
โอ้ห้องอะไรตัวนี้
น้องน่ารักจังค่ะ
เจ้ามือเบียดคือเด็กหน่อยก็มูแค่เนาะ
มือเบส ไอ้แม็กมือเบสรักครับพะนะ รักมือเบสครับพะท่าน ตายแล้ว
อันนี้ FC มือเบียดมาแซนเบียดเหรอ
โอ้แม่มานี่
FC คนหลายเอา
มือเบสหล่อจัง <laughs>
เดี๋ยว
เป็นแม่
ก็เขินแล้วแหละแล้วมาเขากันมาเนี่ย พร้อมเลยดิเอาไหม
มือเบียดสะบัดผมหน่อยครับอาจารย์
ไป เอาเลย มวนไหล
ครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับ เพลงใหม่ชื่อเพลงจอบมักนะครับ มักมือเบสครับโอ้ขอบคุณมากนะครับ
รักมือเบียดด้วยกันว่า
เอ้ยมือกีตาร์นะครับ มือคีย์บอร์ดนะครับ
ไม่มีหรือไม่ได้ตัวเดียวมองดีเลย
อันนี้หมอแคนนะครับ
อีกครั้งกล้องเลยนะสู สวัสดี30ท่านนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมซิงเกิลใหม่ครับน้องน้ำ
ปัญหาทิพย์โปรดิวเซอร์แกงเก่งครับ ปัญหาทิพย์โปรดิวเซอร์แกงเก่งครับ
จวดครับสวัสดีน้องน้ำเตยนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับนักร้องครับ
ครับ
กูแมนเดียวกูแมนเดียวกูแมนเดียวเลย
กองหน่อยครับ สวัสดีพี่เฟรมนะครับ พี่ชายนะครับในห้างเฟรมแสดงบินนะครับผม
FC เพชรบุรีติดตามอ่านเขาหน่อยอ่านด้วย
ครับผมครับอ่านไม่เห็นนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาแว่นตามา
นิวซิงเกิลนะครับน้องน้ำทิพย์กุสุมานะครับเดี๋ยวนี้นะครับ
มือเบสหล่อดีครับครับมือเบสหล่อมากครับมือพิณเราก็หล่อนะครับนั่น
บอกเขาด้วยหาเงิน มาเลี้ยงเจ้าของ